สวัสดีครับผม บ่าวจอห์น เจทีบี เร็คคอร์ดครับ วันนี้ได้มาดูน้ำที่ บ้านสำโรงหมู่หนึ่งตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ น้ำไหลมาจาก ชัยภูมิครับ ชัยภูมิลงมาขอนแก่นมาโกสุมพิสัยแล้วก็จะไปเรื่อยๆจนถึง อุบลโน่นแหละครับตอนนี้น้ำ ท่วมฝายก็ขาดครับชาวบ้านก็ มาช่วยกันกั้นฝายนะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูตรงที่มันขาดนะครับ ช่วงนี้มาดูน้ำอันนี้มันลดนิดนึงนะครับลดนิดนึง วันสองวันที่แล้วเนี่ยสูงครับจนไม่กล้า มาถ่ายให้ ท่านผู้ชมที่ ชมอยู่ทางบ้าน ดูนะครับกลัวกลัวน้ำนะครับ อันนี้น้ำมันลดนิดนึงก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ เราจะไปถ่ายตรงที่มันขาดให้ดูนะครับ พอน้ำขึ้น ปลาในกระชังชาวบ้านนะครับแถวบ้านหนองผือ ลอยมาตายครับน่าสงสารมากกว่าจะเลี้ยงได้ น้ำมาทีเดียวน็อกตายเลยครับ ดูนี่ตามตลิ่ง ภัยธรรมชาติครับน้ำมา ปลาตายปลาไม่ตายก็เยอะนะครับ ลอยเต็มอยู่ ถ้าใครมาใส่ดางเนี่ยคงได้เยอะครับมันลอย ปลาลอยอยู่ ปลาลอยไปลอยมาครับ อยู่ตรงตามนั่นก็เป็นงูเป็นหนูครับหลบอยู่ตามต้นไม้ ตรงนี้คือจุดที่ขาดนะครับจุดที่ขาด ตรงบ้านสำโรงหมู่หนึ่งสำโรง ตำบลยางตะแก้งอำเภอโกสุมพิสัยนะครับขาดตรงโน้นนะครับ วันนี้น้ำก็ไหลเข้าทุ่งน้ำตรงนี้ไปถึงโน่นนะครับไปถึง อำเภอเชียงยืนโน่นแหละครับ ลงไปไร่นา ข้าวก็กำลัง จะเจ็บเกี่ยวครับก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันสร้างฝายเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงฝายให้ดูนะครับตอนนี้น้ำ ให้เห็นว่าน้ำมันไหลแรงจริงๆนะครับ น้ำน่ากลัวมากนะครับน้ำมาจากชัยภูมิ น้ำไหลอย่างแรงนะครับมาจากชัยภูมิ ลงไปใกล้ๆแล้วน่ากลัวมากนะครับ ถ้ามีถ้าเป็นฝรั่งก็เรือ อะไรแคนูนะครับ <laughs> ไปตามน้ำนะครับฝรั่ง คนไทยเนี่ยไม่กล้า ตรงตรงโน้นนะครับรถเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูครับ ตรงนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชม น้ำไหลไป เซาะคูกั้นน้ำตรงนี้ขาดไปหมดนะครับน้ำไหลไปตามทุ่งนานะครับน่ากลัวเลยครับ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ เวลาน้ำมาก็น่ากลัว เวลาน้ำแล้งก็แล้งเหลือหลายครับภาคอีสาน อย่างว่าครับธรรมชาตินะครับ คนเราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ครับ น้ำเซาะขาดไปหมดเลย ตรงนี้คือจุดที่ขาดนะครับ ฝั่งโน้นก็กำลังถมดินมาฝั่งนี้ก็ตอกเสาเข็มเรื่อยๆ น้ำเชี่ยวมากนะครับน้ำเชี่ยวมากน่ากลัวจริง
มันน้ำเอาพ่วงไหม
โน้นก็เป็นทุ่งนา ฝากตรงโน้นไปเป็นอำเภอเชียงยืนนะครับจังหวัดสมุทรปราการ น้ำเชี่ยวมาก
มาไปเลยไปเลยได้อยู่
นี่เป็นการนำต้นไม้นะครับมาถมช่วยเป็นการปรับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับมาช่วยถม ที่กั้นน้ำที่มันขาดนะครับ มาเสริมกับพวกปูนพวกหินนะครับ เป็นการนำ ภูมิปัญญาชาวบ้านมาเสริมนะครับ ยิ่งดูใกล้ก็ยิ่งน่ากลัวนะครับน้ำ เชี่ยวไหลแรงน่าดูฝั่งตรงข้ามก็ วางครับหินที่กอกในตะข่ายนะครับ เพื่อจะให้เชื่อมกันก็ชาวบ้านก็ มาเอาใจช่วยเต็มที่นะครับร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยดูใกล้ๆน้ำยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ ดูดูครับโอ้โห น่ากลัวจริงครับ ตรงนี้บ่าวจอนก็อยู่ถึงตอนกลางคืนนะครับ ดูช่าง ที่กำลังจะเอา เสาลงไปตอก ในกลางน้ำนะครับแล้วก็ จะเอากิ่งไม้ ไปวางนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็เอา หินทรายนะครับ ที่ใส่ ลวดเหล็กเป็นตะข่ายนะครับไปวางค่อยๆวางเพื่อให้กั้นน้ำให้อยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ดูตอนกลางคืนน้ำก็ไหลไหลแรงครับ น้ำไหลแรง ภาคอีสานก็บอกว่าเป็นตาย่านครับ ภาคกลางก็บอกว่าน่ากลัวครับไหลแรงมากเลยน้ำเชี่ยวครับ หลังไป ทุ่งไปสู่อำเภอเชียงยืน บ่าวจอนก็อยู่ถึงมืดนะครับ ดูการทำงานเอากำลังใจช่วยครับ ก็ขอฝากกดติดตามฝากไลค์กดแชร์บ่าวจอนเหมือนเดิมนะครับ มืดแล้วเดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน ขอบคุณครับ